กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องยุสาวลาวใต้นะจ้าก่อนสิไปรับฟังรับชมน้องยุกะอ่าอ่าน้องยุกะขอขอบคุณขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมเนาะบ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะน้องยุกะขอขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะแล้วก็มื้อนี้เนาะน้องโยก็เลยสิมาตอบคำถามพ่อแม่พี่น้องเนาะที่แบบถามเขามาบ่อยเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่อะเพิ่นก็น่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เพิ่นยังบ่รู้เนาะก็เลยเพิ่นก็ถามเขามาหลายเนาะน้องโยก็สิมาตอบในมื้อนี้เด้อจ้าตอบคำถามพ่อแม่พี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องโยนั่นเองนะจ๊ะเนาะจะมาอ่านคำถามแรกเลยเนาะว่าเป็นแนวใดอ่าพี่คนนี้ถามเขามาเนาะอันนี้คือคือน้องยุรวบรวมเนาะคำถามเขามาน้องยุทำงานอยู่ไทยกี่ปีแล้วครับกลับบ้านอยู่ฝั่งลาวอยู่แขวงอะไรครับอ่าเพิ่นเนาะก็เป็นอ่า เอฟ ซี ทาง Facebook และก็ทาง YouTube เนาะน้องยุกะสิมาตอบคำถามเพิ่นนั่นเนาะเพราะว่าน้องยุกะจำเพิ่นได้เพราะว่าเพิ่นชอบมาคอมเมนต์ชอบมากดไลค์ทุกครั้งเนาะที่น้องยุได้โพสต์ลงเนาะน้องยุก็ขอขอบคุณขอบใจเพิ่นหลายๆด้วยจ้าแล้วก็ขอบคุณขอบใจเบิดสุผู้สุคนอีหลีเด้อจ้าเด้อ <laughs> อ่าน้องโยเนาะมาทำงานอยู่ไทยก็ประมาณเจ็ดปีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ค่อนข้างยาวนานเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าด้วยความที่เริ่มต้นเนาะเริ่มแรกเนาะน้องโยกะเป็นหยังจึงมาทำงานอยู่ไทยเนาะเพราะว่าน้องโยกะทุกข์ยากเนาะเป็นครอบครัวทุกข์ยากแล้วก็อ่าอย่างที่บอกเนาะน้องโยกะเป็นเป็นคนที่หาเลี้ยงครอบครัวเนาะเพราะว่าอ่าน้องโยกะแบบเอาตรงๆกะน้องโยกะพ่อเพิ่นก็เสียชีวิตเนาะตั้งแต่น้องโยยังน้อยเนาะน้องโยกะเกิดมาก็เป็นเสาหลักครอบครัวแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวเนาะในทุกๆด้านเนาะอ่าน้องโยก็เลยแบบเฮาก็ทุกข์ยากนะพ่อพี่น้องเฮาก็ต้องดิ้นรนเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าน้องโยทำทำงานอยู่ลาวมันก็บ่พอกินบ่พอใช้นะพ่อพี่น้องน้องโยก็เลยเลือกที่จะอืมหอบกระเป๋าเนาะเออตามทำทำตามความฝันของตัวเองเนาะเพราะว่าในความฝันตอนแรกๆของน้องยุน่ะคืออยาก อืมก็อยากตั้งใจมาหาเงินนั่นแหละพ่อพี่น้องก็ มาหาเงินเนาะแล้วก็ส่งให้ครอบครัวแล้วก็อยากมาหาเงินเก็บเป็นของตัวเองเนาะนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็น้องโยก็ สู้ซนมาค่อนข้างหลายปีเลยเนาะก็ถึงปัจจุบันน้องโยก็ตอนแรกๆเราอาจจะอ่อนแอพ่อแม่พี่น้องแต่ตอนนี้เนาะน้องโยเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆเนาะคือแบบว่า เป็นคนค่อนข้างที่สู้กับชีวิตมากๆเนาะน้องโยกาอยากให้ทุกๆคนเนาะที่ยังสู้ชีวิตในปัจจุบันเนาะอยากให้สู้ต่อไปเนาะเพราะว่าสักวันหนึ่งพ่อแม่พี่น้องสักวันหนึ่งน่ะในความที่เฮาฝันน่ะมันก็สามารถเป็นจริงได้เนาะถ้าเฮามีความมุ่งมั่นในตัวเฮาเองเนาะ นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว อ่าแล้วเพิ่นก็ถามเข้ามาน้องโยข้ามมาทางจังหวัดใดเนาะ ก็ตอบเพิ่นไปเนาะอ่าน้องโยเองก็มาไทยก็ประมาณแปดปี เจ็ดแปดปีหั้นแหละพ่อพี่น้องแล้วก็ข้ามมาทางจังหวัดใดเนาะ อ่าน้องโยน่ะข้ามมาทางจังหวัดอุบลราชธานีเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าน้องโยจะข้ามสองด่านเนาะ อ่าด่านแรกก็คือด่านซองเมกเนาะ อ่าซองเมกอ่าตรงข้ามสปป.ลาวแล้วก็ด่านสองก็คือสิเป็นด่านอ่า ปากแซงนครพระเพ็งพ่อแม่พี่น้องถ้าข้ามทางปากแซงนครพระเพ็งน่ะอาจจะ อ่าข้ามไวฮอดไวกว่านะเพราะว่าอันบ้านน้องโยน่ะอยู่ไกลนั่นเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะนั่นแหละ แล้วก็คำถามต่อไปจ้ะพ่อแม่พี่น้อง น้องยุมีแฟนหรือยังแล้วก็น้องยุชอบคนไทยไหมเนาะจ้ะเนาะ อ่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ค่อนข้างตอบยากนิดหนึ่งเนาะ อ่าแต่น้องยุกะเพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะน้องยุกะสิมาตอบให้พ่อแม่พี่น้องนั่นเองจ้ะพ่อพี่น้อง น้องโยยังบ่อ่าน้องโยยังโสดเด้อจ้ะตอนนี้เนาะปัจจุบันสถานะปัจจุบันก็คือโสดเนาะเพราะว่าน้องโยเองก็ เอาตรงๆก็บ่เคยมีแฟน <laughs> เอาตรงๆก็แบบคือตอนนี้เนาะก็ยังโสดพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่เคยมีแฟนบ่เคยรู้จักความรักเนาะเอ่อก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เชยที่สุดเนาะสำหรับ คนส่วนน้อยเนาะที่จะเป็นแบบนี้เนาะก็ เออเพราะว่าน้องยุน่ะเป็นคนที่แบบว่าอืมชอบมักคนยากหั้นนะพ่อแม่พี่น้องก็เลยอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเลือกมากก็ก็แม่นเนาะก็ก็คือแบบเดียวกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ เออเพราะว่าอีกอย่างสองก็คือน้องโยเองก็คือแบบว่าเฮาแบบ เฮารู้สึกว่าเนาะ การมีแฟนนี่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากสำหรับยุเนาะเพราะว่ายุเองอะเป็นคนที่ มีงานบ่ค่อยว่างเนาะคือยุใช้ชีวิตประจำวันนี่คือบ่บ่มีเวลาว่างสำหรับตัวเองเนาะแล้วก็น้องโยคิดว่าน้องโยถ้ามีแฟนน่ะมันก็จะยากเนาะ มันก็จะยากในหลายๆด้านเนาะเพราะว่าหนึ่งเรื่องกาลเวลาโน่นนี่นั่นเนาะหลายอย่างเนาะน้องโยก็เลยเลือกที่จะแบบว่าเออใช้ชีวิตโสด <laughs> ใช้ชีวิตโสดรู้สึกว่าสบายใจกว่านั่นเองพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ อ่า ถ้าถามว่าอนาคตน้องโยอยากมีบ่เนาะ น้องโยกันยังตอบบ่ได้เนาะจ้ะเพราะว่าอนาคตที่น้องโยตอบได้ณปัจจุบันนี้ก็คืออนาคตน้องโยอยากมีตังเก็บหลายๆพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เป็นคำเป็นคำตอบที่ว่าน้องโยสามารถตอบได้เนาะ เรื่องแฟนนี่ก็คือยังบ่สามารถตอบได้เนาะเรื่องอนาคตนั่นเองจ้ะพ่อพี่น้อง กะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องก็ถามมาที่ว่าเอออยากมีแฟนเป็นคนไทยบ่นั่นแหละ กะน้องโยกะเลยสิมาตอบว่ากับเดี๋ยวปล่อยให้เป็นเรื่องอนาคตพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าณปัจจุบันนี้น้องโยกะมีความสุขเนาะกับการทำ YouTube มากๆเลยพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มีความสุขกับงานที่เราทำปัจจุบันกะ เพียงพอแล้วเนาะสำหรับน้องโยเองเพราะว่าน้องโยคิดว่าเราจัดสรรเวลาได้พอแต่ส่ำนี้หั้นนะพ่อพี่น้องเรา ถ้าสิมีแฟนน้องโยอาจจะคิดว่าน่าจะ ถ้าแบบมีแฟนหั้นนะพ่อพี่น้องย้านแบบว่าเออจัดสรรเวลาค่อนข้างยากเนาะ เออก็เลยน้องโยก็เลยคิดว่าอืม การอยู่เป็นคนเดียวเป็นโสดนี่มันก็ ดีอีกแบบเนาะเพราะว่าสำหรับ คนที่อยากมีอิ ชีวิตอิสระหั้นนะพ่อพี่น้องคือตัวน้องโยเองอะน้องโยชอบความอิสระเป็นส่วนใหญ่มากๆเนาะเพราะว่าถ้ามีเวลาว่างอิหยังก็ คือทุกๆครั้งทุกๆตรงๆเนาะแบบคือแบบทุกๆเดือนทุกๆมื้ออะนะน้องโยแทบบ่ว่างเนาะและอีกอย่างก็แบบว่า ถ้าเราว่างคือน้องโยก็คือเดี๋ยวนี้แฮ่งบ่ว่างเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าถ้าวันหยุดน้องโยก็ไปถ่ายถ้าไปข้างนอกก็คือไปถ่าย YouTube อย่างเดียวเลยเนาะแล้วก็ ถ้าไปทำบุญอยู่วัดก็คือไปทำบุญถ่าย YouTube เนาะคือแบบ ทุกมื้อนี้เวลาแบบมีให้ตัวเองคนเดียวหั้นนะมัน ก็เลยค่อนข้างยากที่จะมาคิดเรื่องมีแฟนเนาะเพราะว่าน้องโยคิดว่า เราบ่อยาก บ่อยากมีแค่แบบว่า ถ้ามีแฟนเราก็อยากให้เวลา คนนั้นเนาะเราก็อยากให้เวลาเขาเนาะแต่ว่าในเมื่อเราไม่สามารถมีเวลาให้เนาะเราก็ควรที่จะอยู่คนเดียวสบายใจสุดนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเราบ่ต้องทำความเดือดร้อนให้คนอื่นเนาะ ในส่วนตัวของน้องโยน่ะสิเป็นคนแบบนี้พ่อแม่พี่น้องนั่นแหละ นั่นแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องน้องโยกา เอ่อก็บ่ได้มีหยังหลายคลิปนี้เนาะน้องโยก็สิมาตอบตามพ่อแม่พี่น้องที่ถามเข้ามาเนาะเพราะว่า พ่อแม่พี่น้องส่วนหลายก็เพิ่นก็อยากรู้อะนะพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องโยก็เออเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ใหม่เนาะน้องโยก็ เข้าใจเพิ่นเนาะนั่นแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องน้องโยน้องโยก็สิมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมช่องน้องโยสาวลาวใต้นะจ๊ะเนาะแล้วพ้อกับน้องโยใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย